สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านตอนดึกๆนะครับ วันนี้ เวลาเกือบตีหนึ่งแล้วครับ มา เรือกำลังจะออกนะฮะ ลำหนึ่ง บรรยากาศที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับท่าเรือ ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรือทักเข้ามา เทียบแล้วนะครับแล้วก็ จะคล้องเชือกดึงเชือกเตรียมดึงออกแล้วฮะหันลำนี้เลย ครับหันษาภูมินะครับ สัญชาติสิงคโปร์นะฮะ แต่ว่าเป็นเรือของคนไทยนะครับ ผู้การขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอ เรือทักดึงเชือกออกไปอีกทีนะครับ ตรงเชือกตรงนี้ก็ เส้นใหญ่นะครับ เส้นหนึ่งก็ขนาดเท่าขาเลยนะฮะแต่ เทียบขนาดความใหญ่ของเชือกแล้ว เพราะว่าสามารถที่จะดึง เรือ บรรทุก ไว้นะฮะไม่ให้เรือเลื่อนเวลาทำเรือใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าข้างเรือก็มีอยู่สองเส้นแล้วก็ท้ายเรืออีกสี่เส้นนะฮะ แล้วแต่ว่าเรือแต่ละลำก็ ขึ้นเชือกประมาณ สี่ถึงห้าเส้นนะฮะ เรือทักก็ไป ตึงเชือกรออยู่ตรง กลางร่องน้ำแล้วนะฮะ อันนี้ก็เหลืออีกเส้นหนึ่ง ข้างบนก็จะมีนำร่องนะครับ คอยให้สัญญาณแล้วคำสั่งลงมานะครับ เดี๋ยวเรือทักตามประกบไปเลยนะครับประกบต่อท้ายไปเลย ไปส่งจนถึงปากอ่าวเลยนะฮะ ตอนออกก็มีประกบเข้ามานะครับ ตอนนำเข้ามาเทียบก็มีประกบ เหมือนกันนะครับ ทุกที่ทุกท่า เป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ลำนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ดึงออกไปอยู่กลางร่องน้ำแล้วก็ได้ระยะที่ปลอดภัยแล้วก็ เดินหน้าต่อไปเลยนะครับ เสร็จสิ้นลำนี้สำหรับการนำเรือออก จากท่าเทียบแล้วก็ ดึงไปกลางร่องน้ำนะฮะ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะฮะเรือลำนี้ก็จะไป ออกยังปากอ่าวตรงโน้นนะฮะข้างหน้า แต่ว่าเรือ ลำนี้นะครับเรือทักก็ยังคอยประกบ ไปจนกว่าจะ พ้นปากอ่าวนะครับ ครับน้ำร่องก็จะอยู่บนเรือนะฮะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเรือ เอ่อลงมาข้างล่างนะครับ มี เอ่อสปีดโบ๊ทคอยไปรับอยู่กลางทะเลเลยนะครับ ครับเจอกันใหม่ ครับรอบหน้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ดึกๆแล้วครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ